สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่หนึ่งห้าหกนะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันรายการละสามร้อยบาททุกรายการนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยนะครับ <coughs> มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับรายการแรกครับ เป็นเหรียญเก่านะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อมงคลบพิตรนะครับนี่ครับ เก่านะครับดูครับ เป็นคอกระบอกนะครับ แล้วก็ห่วงเชื่อมนะครับ หูเชื่อมนะครับ หูเชื่อมนะครับ เป็นหลวงพ่อมงคลบพิตรครับเหรียญเก่านะครับ อยุธยานะครับ ดูพระศกนะครับ เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยนะครับ ที่สองครับเป็นเหรียญเก่าเหมือนกันนะครับ เป็นเหรียญเก่าสองสี่กว่าครับสองสี่หกสี่ครับ นะครับ หลวงพ่อคลุยนะครับ วัดย่าไซนะครับ เป็นเหรียญ หูเชื่อมห่วงเชื่อมเลยนะครับเนี่ยครับ เป็นเหรียญสองสี่กว่าครับเนี่ยครับ คมๆเลยนะครับ จีวรนะครับ สามร้อยบาทนะครับ หมายเลขสามครับเป็นหล่อโบราณครับ นะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับหลวงพ่อเจ๊กวัดเขาแดงนะครับ นี่จะน่าจะเป็นพิมพ์ขุนแผนครับแล้วก็มีกุมารทองด้านล่างครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับหลวงพ่อเจ๊กวัดเขาแดงนะครับ นี่ครับยันนะครับคมชัดเลยครับยันนะครับ สามร้อยนะครับ <coughs> อันที่สี่นะครับเป็นพระลีลาเนื้อชินนะครับ เป็นพระลีลาเนื้อชินเก่านะครับ ชิ้นเก่าๆแห้งๆซีดๆเลยนะครับ เป็นพระกรุไม่ทราบกรุนะครับ หมายเลขห้านะครับ เป็นพระท่ามาปางนะครับ เป็นพระกรุท่ามาปางครับนะชินนะครับ เป็นเนื้อชิน มีคราบไข่นะครับ มีความเก่านะครับ นะครับ หมายเลขหกนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงโบราณหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ไทรทองครับ อุดพงนะครับด้านล่างอุดพงนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับ สุขวัดโพธิ์ไทรทองนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ เป็น หลวงพ่อโตนะครับ วัดบางพลีหลังยันนะครับ เป็นเนื้อทองผสมหล่อโบราณนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อโตวัดบางพลีนะครับ หลังยันนะครับ หมายเลขแปดนะครับ เป็น เหรียญกนกข้างครับ เจ้าคุณนอนะครับ กระไรทองนะครับ เหรียญกนกข้างเจ้าคุณนอนะครับ คมๆชัดๆเลยนะครับ หมายเลขเก้านะครับ เป็นสมเด็จวัดเขาตะเขานะครับ สมเด็จวัดเขาตะเขานะครับ พิมพ์ทรงชัดเจนนะครับหนึกนุ่มนะครับงานนุ่มๆครับ หมายเลขสิบนะครับ เป็น เหรียญเก่านะครับ ห่วงเชื่อมนะครับ พ่อฉุยนะครับ เป็นเหรียญของพ่อฉุยนะครับกระไรทองนะครับ นี่จะเป็นนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อดูนะครับ หลังยันดวงครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อดูครับ หลังยันดวงครับ ภาพสวยนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์น้ำเต้านะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์น้ำเต้านะครับ เลขสิบสามนะครับเป็น รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับ วัดตโนกหลวงครับวัดตโนกหลวงนะครับ ด้านหลังติดข้างนะครับเป็นกระไหลทองนะครับ กระไหลทองบางๆครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมต่อโค้ดนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ ออกวัดสุวรรณรังสรรค์นะครับ สภาพหิ้งนะครับผิวหิ้งเลยนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็น กรักไม้ขีดหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับ หลังเป็นสถูปนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ พิมพ์กรักไม้ขีดนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นพระวัดคูสลอดพิมพ์หนุมานนะครับ สร้างจากเนื้อผงนะครับ เป็นพิมพ์ทรงหนุมานนะครับวัดคูสลอดนะครับ นี่ครับหมายเลขสิบแปดก็เป็นคูสลอดนะครับเป็นเป็นพิมพ์ทรงคุดนะครับ คูสลอดเนื้อผงนะครับ เนื้อผงหลวงพ่อปานนะครับ สิบเก้าเป็นจันลอยนะครับเป็นวัดคูสลอดเหมือนกันนะครับนี่ครับ คูสลอดพิมพ์จันลอยนะครับนี่ครับ ยี่สิบเป็นรูปเหมือนหัวโตหลวงปู่ทิมนะครับ เนื้อผงนะครับทาบรอนนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับทาบรอนนะครับ ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะครับเป็นปีสองห้าครับ เหรียญหลวงปู่ดูปีสองห้านะครับ ยี่สิบสองเป็นพระปิดตาหล่อโบราณนะครับเนี่ยครับ ปิดตาใบแล้วอุด อุดทองแดงนะครับเนี่ย เก่าครับโลหะเก่าๆย่นๆเลยครับคล้ายๆตามลายมุ้งครับ นี่คล้ายเหมือนมุ้งเลยนะครับ ยี่สิบสามก็เป็นเหรียญเหรียญบาทนะครับ เหรียญบาทต่อโคสารานะครับ เหรียญบาทนะครับหลวงปู่ทิมนะครับต่อโคสารานะครับ ยี่สิบสี่เป็นตลับยาหม่องนะครับหลวงพ่อเตคงทองนะครับ ด้านหลังติดหนังเสือนะครับ ตลับยาหม่องหลวงพ่อเตนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็น พระคำข้าวนะครับ เป็นพระคำข้าวนะครับ ยี่สิบหกเป็นแม่ชีบุญเรือนนะครับเป็นรูปถ่ายนะครับ ด้านหลังเป็นแผ่นจานนะครับ มีกระดาษนะครับ แม่ชีบุญเรือนนะครับนี่ครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นล็อกเก็ตนะครับ แม่ชีบุญเรือนนะครับด้านหลังเป็นพวกพลอยเสกครับ มีมวลสารนะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นเหรียญแตงโมหลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นเหรียญแตงโมหลวงพ่อเกษมนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ เหรียญแตงโมหลวงพ่อเกษมนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อเกษมล้อมเพชรนะครับ ล็อกเก็ตล้อมเพชรหลวงพ่อเกษมนะครับ รูปหัวใจนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ สามสิบนะครับเป็น เบี้ยแก้หลวงพ่อเกษมนะครับ เบี้ยแก้นะครับหลวงพ่อเกษมนะครับนี่ครับ มีตะกรุดนะครับ เป็นเบี้ยแก้หลวงพ่อเกษมนะครับมีสภาพเดิมนะครับอยู่อยู่ในกล่องนะครับ ปีสามแปดนะครับ สนใจนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ที่เข้ามาชมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับคนค้นพระนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบไปเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ